ไฟแดงยาซาอูน้ำเงิน เอาคิงอยากให้ชกเต็มที่แล้ว มันจับเอาอายาซาอูโกเซนอาเบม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 าเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย หัวปั๊บ ปั๊บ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 สวมสวมเฮ้ยหยุดหยุดอย่าหันหลังอย่าหันหลัง บอกให้หยุดก็หยุด อ้าวยาซาโอ อย่าไปหายาซาโอกับโกเซน โกเซนผมยาวกว่านี่แหละ อ่าอ่า เอ้ยเอ้ยเย็ดเออ ไม่ซ้ำเออ ไม่เป็นไร
อาจารย์ อาจารย์มานพบัง
พี่เลี้ยงนั่งลง
อาจารย์มานพบังครับบังกล้องแล้วเกินอาจารย์มานพเดินหน่อยอาจารย์มานพ
เอาเลย ป้าใบยาซาโอ โกเซนเอา
โอ้นี่นะครับความมันครับ
สวม อา เอ
เกินห้าดาวครับ
เอเอมาเป มา เข้าเข้าทีโอ้ ดีมากไม่ต้องซ้ำเออพี่เลี้ยงนั่งลงพี่เลี้ยงไทยไทย
มอง มองพี่เลี้ยงนะครับ
นั่งลงทั้งมุมเลยไฟแดงด้วย ไฟแดงด้วยนั่งลง
วุ่นวายนะวะ
เออ เอาซาโอโกเซนซาโอ ซาโอ ไปทางไปทางนี่แหละอีเขา ตับเอาตับเอา โกเซนซาโอ หยุดหยุดหยุดเออฟังกรรมการด้วย ซาอูโกเซน ไปขวาขวา สวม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 เออสวมสวมเออ เออ เออ เอาละไฟไฟเลี้ยวซ้ายขี่ออกแล้วไอ้โกเซน เออไฟเลี้ยวซ้ายออกปั๊บเลย เอา เอาสวมเออปั๊บ เอาเข้าเข้า เอา เอา เอาแล้วก็แล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เอา เฮ้ยหมดยกหมดยกนาวนาวนาว
มาครับยกที่สองครับ สนุกครับมันครับคู่นี้
เลี้ยงลง ยกสอง อายาอู เฮ้ยอัพเอฟมาแล้วเอาเว้ย เออ มันถลำมันเลิกไปมันถลำไป ไม่เป็นไร มันทะเลิดน้อยเดียว เอาเอาอย่าโอไป เอา ต่อยขวาเอาเอา เอา เอาโกเซน เอายังไงยาซาโอกับโกเซน มา เออขวายาซาโอ โกเซนได้ยังไง เดินก็หาขวาไม่โดนไหน โกเซน เอาโกเซนเอาแล้วยาโออย่าดึงผมอย่าดึงผม เอา เอา ดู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 แล้วดู ดู ไอ้โกเซน กรรมการแยกออกมา เอาแล้วคู่นี้ใครจะหมด เอาแล้วเริ่มหน้า เอาละต่อยขวา ยาโอโกเซน ครับเข้าเข้า ไหวล่ะล้มลงไปทั้งคู่ เอาแล้วลูกชาแล้วไอ้โกเซน ไหวไม่ไหวโกเซน
ใจสู้ครับใจดี
เอา เอา ต่อย ต่อย เย้ เย้หมดยกหมดยกเอาครับ เอาไปเลี้ยงลงยกที่สาม ยก สุดท้าย นั่งลง พี่เลี้ยงอ้าว
ยอดครับคู่นี้
อ้าว ครบยกเสมอนะครับ ไอ้โกเซนยาซาโอ
ดึงผมต่อยครับ
อ้าวสวมสวมสวมเอา อย่าไปหมดเนี่ยครับเอ เอายังไงเข้าไอ้โกเซน ยาซาเข้าเข้า เอาแล้วโกเซนโอ เค ไหวไหวไหว ไหวไหวแล้วนับ เออมันอีก ไอ้โมเนียมา ไอ้ยาซาโอชนะไปไอ้โกเซนไอ้โมเนียไปดมเนี่ย อันนึงนบเอาไอ้โมเนียให้มันครับ มันจะเป็นลม เออครับ